สบายดีพี่น้องสบายดี ตอนนี้อ่า Bounyoo ได้อ่านำพาน้องบุนยังเนาะมาฮอดนครหลวงเวียงจันทน์แล้วก็กำลังจะเข้าอ่าบ่อนพักเนาะกำลังจะเข้าบ่อนพัก คือเอามาฮอดดงคำช้างพี่น้องนี่อ่าเข้าค้างบริษัท Amazing Water ลาวเนาะ
ตรีซื้อ
อ่าตอนนี้เป็นเส้นทางดงคำช้างพี่น้องดงคำช้างอ่าพวกเราก็จะได้ขี่เข้าไปในห้อมนี่แหละนี่บ้านดงคำช้างห้อมหนึ่งนี่ ตัวบ่เคยเข้ามาจังเทื่อนึง
คือเขาได้แต่บ่ค่อยจื้อ
อ่า
กับหาประตูมันกับน้องสาวนี่
อืมก็ตัวมาครับเนาะ
อือ
อ่า นี่แหละพี่น้อง ตอนนี้ Bounyoo กับน้องบุนยังมาฮอดแล้วนี่
โอ้ยติดโควิดเท่ๆแหละ
นะอันเก่ายังบ่ดีจะเอาอันใหม่มาอีก
พญาท่ามันอย่างนี้
เอาบ่ม่วนได้เจ้า อันนี้มันทางเข้ามาพี่น้องเด้อ
เป็นวัด
เดี๋ยว Bounyoo สิถ่ายพี่น้องเบิ่งทางเข้ามาหาเฮือนก็เป็นเฮือนอันน่ะอายของ Bounyoo นี่แหละก็สิขอนอนพักนำเพิ่นนี่ก่อนว่าซั่นซะโอ้มานครหลวงเวียงจันทน์นี่บ่แม่นง่ายเด้พี่น้องเอ้ยสิไปเช่าเฮือนพักอยู่บ่อิหยังต่างๆเนาะค่ากินค่าอยู่อ่าพวกเราก็สิยากลำบาก
เหมือน
ทางนครหลวงได้นี่ได้วิทย์เข้าทางย้ายมาก็แม่น
ลวง
แนวนี้แหละ
ยันสอดดอกตั้งแต่ใดบอก
อันตรายเด้มาตัวออกตัวออกไปคุณเลยก็ได้หรือว่าสิกลับทางเก่าก็ได้ตัวสิแล่นไปคุณตื้มบ่เนาะไม่ใช่เนาะ
เออลูกสาวเออมาลูกสาวเนี่ย
อืม
เปลี่ยนเจอเลยนะประมาณลูกสาวกับหกโมงเลย
อ่า
พอจะออกจากผ่านทางไหน
เอาขอบใจได้เพียงเลยผู้ใดที่เข้ามาติดตามเบิ่งเนาะ Bounyoo สิขอเล่าจังซี่ซะอ่าพวกเฮาได้มาฮอดอ่านครหลวงเวียงจันทน์นี้แล้วเนาะบางคนสิถามว่าอ่าเฮาสิมีการไปแนวใดเนาะสิไปไสเออคือแบบว่าเฮาสิฟินปัวอยู่ห้องหมอใดนะอันนี้ Bounyoo จะขอแจ้งพี่น้องคือจังซี่ ตอนนี้นี่พวกเฮายังบ่ทันฮู้เทื่อเนาะมีแต่ว่าอ่ารอท้าอ่าเขาเจ้าอ่านำส่งเนาะนำส่งอ่าจากนครหลวงพระบางเนาะพวกเฮาก็บ่อยากอยู่ดนนะความหมายบ่อยากพวกเฮาอยู่บ้านก็จังได้สิว่าอ่าคือปะไว้ดนคือบ่ไปปิ้นปัวจังซี่น่ะเนาะพวกเฮาก็เลยมาอ่าเราการมานี้สิไปโรงหมอได้พวกเฮายังบ่ทันได้ฮู้เทื่อก็เบิ่งปรึกษาเบิ่งอีกตื่มบัดนึงก่อนพี่น้องเดี๋ยวมื้ออื่นพวกเฮาก็น่าจะได้คำตอบแหละเนาะ อ่าคันว่าแนวใดก็คันเขาเจ้าบ่ว่าแนวใดเราก็ไปซอกเอง
ถ้าเอิญบุฟอนว่าดีเป็ดแซ่เลยดีเป็ดแซ่
อ่าแต่ว่ามื้อนี้นี้เราขอมาพักอยู่เรือนอันอันน่ะพี่น้องเป็นเรือนอ้ายของ
เส้นนะ
Bounyoo นี่ก่อนแล้วค่อยว่ากันตื่มอีกเทื่อหนึ่งอ่าก็เป็นการ save เรื่องเงินค่าใช้จ่ายแด่
ดีเก้าเส้นนะ
เนาะคันเราสิไปอ่าอยู่แบบบ่รู้ซนรู้ห่างก็ค่อนข้างยากอ่ามื้อนี้ก็เป็นมื้อวันจันทร์เนาะมื้ออื่นก็อังคาร
ตื้อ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 
เราที่ซื้อออกไปนอกเสือ
ตื้อ
ซื้อออกไปนอกเสือ
ก็ว่าเราก็บ่เคยไป
น่าจะเอาทางเส้นนั้นแบบทางคนเดียว
อยู่แต่บ้านนะเนาะ
อันนี้เขามันตัดมาเขาไปเรือนหลังโอ้บุญยายออกมาแล้ว <laughs> บุญยายออกไปแล้ว
ซื้อแต่บ้านเนาะ
ขี่รถไปนอกพู้น
เออวันนั้นแหละนะ
เนาะ
เออเบิ่ง
มันอยู่อยู่เลยเฮือนวะ
หยังวะมีผู้อยู่ก็สิมีล่ะติเพิ่นถ่ายรถออกไป
เออแต่ชี้ใหญ่ไปเลย
รถนี่ยาวกว่ารถนั้นบ่
อืมตาวอยู่ของตาวบ่เออช้อยเราเข้าไปเลยง่ายกว่า
ไปถอยก็ได้
เราเข้าไปง่ายกว่าเอาความสวยก่อนเอายอมมาทางอยู่เวียงห้อมเนี่ยเอาถอยปวดรถ
อ่า อ๋อฝนนี่ก็เฮ็ดขนาดเนาะเวลาพี่น้องมืดอยู่นะพอดีฝนตกเข้ามานี่นะ
เออบักขายา
บ่มีแล้วเด้นะ
วิ่งแล้ว
บ่วิดว่ะ
ลงดูที่ครับ
หือ
ลงดูนี่เนี่ย
เออเดี๋ยวเราสิถอยรถเข้าไปให้โกไปส่งฮอดพู้นก็เครื่องเราก็บ่มีหลายอย่างดอกเนาะแต่เข้าไปนิดหน่อยหนึ่งถอยรถเข้าไปในนี้
อ่ะโทรศัพท์หน่วยนั้นมีแต่ดังมืดมืดคืน
เป็นจั่งใดเมื่อยบ่บุญยังบอกให้ลุงเพิ่นฟังแหน่ป้าเพิ่นฟังแหน่เพิ่นติดตามอยู่นี่
บ่เมื่อย
เออเมาบ่รถน่ะ
โอ้
บ่เมาเด้แต่ว่าขายเฝอขายข้าวเปียกแม่นบ่
ฮะ
ขายข้าวเปียกบ่
โอ้
เอ้ามื้อเช้าเด้น่ะลงรถอยู่เมืองน่าน
เออไม่แหละ
น่ะลืมอีกโอ้
<laughs>
ว่าเรื่องเมื่อคืนนี้เขาฟังเด้ คืนนี้เฮ็ดยังคืนนี้นะ
เออต้องว้าว
บ่เขาจะมีคนน้อยนี่คนน้อยเบิ้งบ่มีคนไล่เบิ้ง
เออว่ะ
มึงแม่พี่น้องเมื่อคืนนี้เหี่ยวสะบอนว่ะ
เออ
ไอ้นอนไอ้นอนน่ะบ่อยู่แล้วเหี่ยวสะบอนนี่บ่
ลาว
อันตราย
บอกบ่ต้องว้าว
ว่าบ่เป็นหยังนะคนเบิ่งน้อย
เดี๋ยวถ้าป้อนละเอาท้ายคลิปไปจะโอ ลงเฟซบลาลี
นั่งนี่บ่อยู่นั่งนี่บ่นั่ง
เออเรื่อง
อยาก
นี่เลยเนาะ
นี้แหละ
แย่เสียบอนเอาลงเฟซ
เออ
เออเอาลงยูทูบ
นั่งนี่เนาะ
เออ
ไอ้
โอ้กระเจแกะเกาะอยู่นี่สามัญญาเฮา
อะไรนะ
ขนาดโทรหาอะไรก็แล้ว
เดี๋ยวที่
ลืมโทร โอเคบ่เป็นหยังเดี๋ยวเฮาค่อยนั่นเอา
ให้ดูโก้
ห้าวิดีโอ
โอ้ฝนทำย่อยทำพี่น้องเอ้ย ฮะ ฮอดแล้วโอ้มีเล้ามาตอนเด้อเล้ามาตอนอายเด้
ไอ้เบิ่งเครื่อง ทำครบ
ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้ว
หมดแล้วเด้อพี่น้อง
เออฮอดแล้วฮอดแล้ว
คนกับผู้ดีอยู่ไหม
ลงแม่ปะเนี่ยที่ต้มเด้อ โดดโดดนิดนึง เออหัวได้นั่น
ฮ่าฮ่า
อ่า
ว้า
มีกระเป๋าค่อยหน่อยนึงเนาะแล้วก็ มียังเด้
ข้ากอง
ผ้ากอง เอาบุญยังเปเอา เปซะล่างไว้ เปซะล่างไว้
โบ
อย่ามันตกที่ดม
จะที่จมตัวอ้วยแล้วแหละ
อืม บ่มียังเราเต้ปะเนี่ย
โอเคพ่อโอเคไปเลยว่ากัน
อ่า ยังมีเงินนี่ก็เนาะปะเนี่ยจะได้เอาเงินนำโตกันเนาะค่าโดยสาร้
เออโอ
เอา
เอาเงินค่ารถโดยสารกันเนาะ
เรา
จางค่าค่า
เราเรา
ค่าจางขี้ขึ้นเลยเนาะ
เอาไว้เอาไว้บัดนี้ก็
เออ
บางทีจ่ายบาทเดียวจังได้ไล่
เออ โอ้บุญยายไปปะเฮาแล้วเจีย
เออไปดูอ่านเดี๋ยว
เจีย
เจ้ารับเรื่องของยายคุณแล้วเนาะ
เออ บอกอ้าวบริษัทล็อกนี่ คิดว่ากระแจเกาะนี่โอ้ตัวกันแล้วเฮีย เอาเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เป็นเพื่อนได้
อ่ามียัง
ทางคนหูน่ะ
บุญน่ะ นายเชี่ยว
เพื่อนเห็นแบบนี้เพื่อนกำลังชี้เห็นแบบนี้ เห็นแบบนี้เพื่อนเข้ามา
เอ๊ะมาห้องอะไร
อ่าแพ้แล้ว
บอกมาเจไว้ชื่อบุญยังดึงได้เลยตัว
หาใส่นั่นก็ได้
ไปละไปละก็ใช่
อ่า
เด้
เอาโอเคเขาบอกว่าโอเค
เออ อ่า
โอเค พอเราเครื่องเนาะ
เออ
แล้ว
อย่างเลือกค่อยว่า
เครื่องเอาความใจบ่ไปเลยมากัน
เออ
เอาไปหาปูกันก่อน
เออเออเอาสุขดี เงินอันนี้แม่นั่นบุญโญอันที่จริงจ่ายค่ารถน่ะนะพี่น้องเจ็ดแสนสามคนน่ะนะเนาะสามคนเจ็ดแสน
วางไว้นี่วะ
ที่จริงเจ็ดแสนห้าแล้วก็เขาจะกระลุดให้เด้
บุญโย วางไว้นี่เลย
หนักบ่พุ่นไปว่างพุ่นไปเข้ามาพี่เลยก็ได้บ่ต้องว่างแล้วเอาพี่เลยบ่ต้องว่างมาพี่
ขึ้นนะ
มา เอาเครื่องเด้ แล้วบุญโญโอนนะเขาจะเอาอันน่ะล้านห้านะล้านห้าเขาจะต้องคืนมา ต้องคืนมาอันแปดแสนว่าซั่นจ้ะค่ารถเจ็ดแสน จะได้หัวหน้า ฮะ โอ้ยมาพาไอ้น้อยมาอันนั้นนี่ดิจะสิไปยัง เออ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  เขามาพี่เลยก็ได้ ไปข้างล่าง เดี๋ยวมันกินน้ำ
เกือบบ่ได้เข้าเนาะคิดว่าเขาใส่กระแจ <laughs> แต่แม่ยืนอยู่หันจะอ้วกเลย บุดีไข่ได้บุญยังไข่ได้ที่ไง ไปทางเด้อ
ไป โอ้ฝนตกอัดตู้ก่อน คือว่าเขาใช้กระเจเสน่ห์เบิ้งกระเจห้อยอยู่ เสน่ห์ได้ตักฝุ่นแท้
เพิ่นเซ็ตตีนได้เพิ่นเอ็นเอ็นล่ะเพิ่นเพิ่นจับมันมีเอ็นล่ะเลือดมาเลยไล่มา
ฮะ เออมันไล่มา
โอ้
โอ้ เอาจับนี้จับนี้ จับไว้ อันนี้ก็ห่มก่อน โอ้ไข่แด้แต่ฮอนเฮือนเฮานะ
เนี่ย
ไป เดี๋ยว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  ยังแพ้
ซื้อเนี่ยไปซื้อเนี่ย เนี่ยก็
<laughs> เอาเมียหรือมาแพ้
โอ้ตัวได้ลูกละ
แม่นป่ะ ใครได้แต่
ไม่เรียกพี่วะ
ฮะ
ไม่เรียกพี่วะ
บอไอมาอันนั้นซื้อๆเออใครได้แต่มาถึงบอลเนาะ
เออ
เดี๋ยวจังหวะจะได้เปียกได้ลบบ่ได้ได้ ได้ลูกแล้ว
ลูกสองลูกหนึ่งอะไร
ลูกนึงแล้ว อยู่ใส่เดี๋ยวนี้นะ
อยู่บ้านเมียผม
อยู่ใส่
วิทยา
อ่าเฮ็ดเวียกอยู่ใส่
เอ็กซ์สนามกอล์ฟเลย
เออเฮ็ดเวียกน้ำกอบ เมียก็คือกัน โอ้มีลูกแท้เอานั้นเทิงนะจักปีแล้ว
นะ
ลูกจักปีแล้ว
ที่เข้าสองปีเลย
โอ้ ฮะ เอาไอ้นี่มาพัวนี้แหละ บ่ได้ติดตามไอ้ที่บ่เคยเห็นนี่ดิ
เห็นอยู่
เฟซบุ๊กก็เห็นอยู่น่ะ ฮะ เฝ้าแด้แล้วก็พอดี อ่า เอาเท่านั้นแหละพี่น้องเด้อเดี๋ยวผมที่อ่าเบิ้งเราก็สิได้เข้าเฮือนก่อนเนาะฝนตกมาพอดีเดี๋ยวจะเข้าไปห้าเอ๋ยไทยห้าอายก่อน เอาไว้คลิปหน้าเจอกันพี่น้องเดี๋ยวผม อ่า ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ